ปัญหาโลกแตกตามที่ข่าวสดเขาพาดหัวจริงๆ
ครับ
สาวสงสัยว่าไอ้ช้อนแบบนี้เนี่ยมันเรียกว่าอะไรอึ้งมีชื่อเรียกมากกว่าที่คิดครับนี่ที่เห็นบนจอนี่ก็มีแบบเราเรียกช้อนหางค่ะช้อนแกงค่ะช้อนจีนค่ะ
ครับ อ่ะ
ช้อนหางนี่เพิ่งเคยได้ยินนะ
ผมไม่เคยได้ยิน
ช้อนหางจอนเพิ่งเคยได้ยินจอนเรียกช้อนแกง
เหรอ
ฉันเรียกช้อนก๋วยเตี๋ยว
ผมเรียกสั้นบิวช้อนสั้นเหรอ
อ๋อ
ผมเรียกช้อนกลาง
นี่คุณเมธาก็บอกบ้านผมเรียกช้อนกลางครับคุณ LK ก็ช้อนกลาง
แสดงว่า เอาที่นั่งอยู่ในเนี้ย
เออ
ไม่มีใครเรียกเหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือนกัน ช้อนสั้นและช้อนกลางช้อนกลางและกับช้อนแกงช้อนหน้าก็มีแหละฮะ
ช้อน
อันนี้หาเรื่องแล้วแหละ
<laughs> ไม่ใช่แล้วมั้ง
หาเรื่องอยากโดนช้อนแกงว่ะ
<laughs> นะฮะ
เอามีช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะก็มี
อ๋อช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะ
ก็เนี่ยเวลาเขาแบบกินยาใช่ไหม
<laughs> ช้อนนี้เหรอ
บอกเวลาช้อนโต๊ะก็คือช้อนเนี้ยก็หนึ่งช้อนโต๊ะก็อันเนี้ยช้อนจีนเหรอ
ก็ช้อนนี้กันใช่ไหม อ๋อ ช้อนบ่วงฮะ
ฮะ
อ๋อมันดูเหมือนบ่วงเหรอครับหรือว่าอะไรช้อนบ่วงเหรอจริงเหรอเรียกช้อนบ่วงเหรอคุณธัญพัฒน์บอกว่าภาษาอีสานจะเรียกบ่วงค่ะ
มาก
อ๋อ
อ๋อเหรออ๋อเป็นภาคด้วยอ๋อช้อน
โอเค
อ๋
โอ้ขอบคุณครับอัน
บวง
อ
นี้ความรู้ใหม่
ไม่แล้วคนภาคอีสานเขาเรียกว่าช้อนบ่วงกันหมดเลยเหรอ
เออ
เพราะของเราสี่คนเรายังแบบ subjective เลยนะเรายังเรียกไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่ นะฮะ
ช้อนหายก็หาสิ ก็หาเอา
<laughs> ใดๆคือช้อนหายเสมอเลยเอ้าโธ่
คุณมิกซ์ช้อน14
ช้อน14
ไม่ใช่ ไม่ใช
อันนี้เป็นช้อน VIP เหรอครับครับผม
่ โอ้ช้อน14
เมาติฟังช้อน
multifunction โอ้ยโหนี่ไปกันเยอะเลยเนี่ย
น้องเคยเห็นช้อนหรือเปล่า
ช้างโธ่ น้องเคยเห็นช้อนหรือเปล่า มึงคิดว่ากูไม่เคยกินข้าวหรือไง
คุณเฮนรี่บอกว่าช้อนมันช้อนแช้งในตัวเองเนอะ
เอามาช้อนแกง
โอ้โห
คุณพีทมาช้อนยอนตาช้อนโอ้ไปเหนือแล้วขึ้นเหนือไปแล้ว
ชอบจังเลยคุณผู้ชมเราอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยสนุกสนาน